ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ จะเป็นสามนอยมัดรวมเนาะ ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่แนวทางแอดขออนุญาตจักนาทีในเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้อากาศเย็นเย็นลมบึมบึมเลยค่ะบ่รู้จะว่าจะเป็น อ่าลมพายุ หรือลมแรงบ่น่าจะแม่นลมแรงดอกเนาะเทิงฟ้าขี้ฟ้าไหลอยู่ค่ะ มีขี้ฟ้าเป็นก้อนๆเป็นหย่อมๆไหลอยู่ อ่าขี้ฟ้าไหลแต่เก่าฝนถ้ามีฝนมาฝนจะแรงเนาะ ค่ะจั่งซอมเบิ่งหลายๆเที่ยเนาะค่ะ ฝนจะแรงแล้วก็ อ่า แอดจะเว้าเรื่องเต่า เต่าสีทองที่มันขึ้นมานั่งอยู่พุ่มอยู่คาเนาะค่ะ อาจจะเป็นกระดองสีทองแล้วก็โทษเด้อค่ะพี่น้อง อันตีนเพิ่นแหมค่ะ จะเป็นสีขาวขาวจั๊วะเลยนะคะ ขาวอย่างแรงพร้อม เราขึ้นไปนั่งอยู่อันห่มอยู่คานั่นแอดอัดคลิปอยู่มื้อนั้นเนาะ แอดก็ว่าถ้าทันน่ะแอดจะลงไปเอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจะขอ โชคขอลาภนำเพิ่นเนาะค่ะ อัดคลิปบ่ทันได้จบปานใดซ้ำก็ก็ปิดคลิปพอดีนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ลงงุยๆลงบ่รู้ว่าเพิ่นจะขึ้นหนีไปหม้องอื่นไปหื้อพี่น้อง แอดก็เฒ่าปานนี้แล้วก็ฮอดแต่เห็นนี่ล่ะ อ่าเต่ากระดองสีทองเนาะค่ะ สีทองเลยเด้พี่น้องบ่เคยพ้อเลยเด้ค่ะแอดบ่เคยเห็นเลย ถ้าเห็นอีกแอดสิลงไปเอา มาขอโชคขอลาภอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำตัวใหญ่อยู่เด้พี่น้องบ่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะแอดก็บ่ค่อยมีความรู้ทางนี้เนาะค่ะ ก็ขึ้นมานี่เด้อค่ะขึ้นมาให้ขอโชคขอลาภแหน่ข้างหลังเรือนแอดนี่น้ำหลาย น้ำหลายกำลัง อ่าถามว่าแล้วนานำเพิ่นไปบ่ค่ะเพราะว่าแอดสิดำเอาเพราะมันติดเรือนเนาะค่ะมันบ่หลายคือเพิ่นพี่น้อง อ่ามันติดเรือนแล้วก็ แอดจะดำกรกฎาของทุกปีเดือนกรกฎา บางปีก็ สิงหาแอดยังดำเลยสิบสองสิงหาพี่น้อง แอดบ่ฟ้าวนำเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นแล้วเบิดแล้วนำหมู่นี้เนาะค่ะข้าวเพิ่นหว่านยาวขึ้นคาฝ่ามือแล้วพี่น้องอ้อมเรือนแอดอยู่นี่ เพราะว่านาแอดน้ำมันไหลออกมาจากในบ้านน้ำมันโหงง่ายอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็เฮาบ่มีเวลาไปลกหญ้าข้าว เนาะค่ะ ไปลกหญ้าข้าว อันข้าวหว่านแหมพี่น้อง บัดนี้เพิ่นฉีดยาแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นบ่ฉีดไคอยู่แต่กี้เพิ่นฉีดยาละแถวนี้บ่ได้อยู่ดีเลยค่ะ ซุมื้อนี้เพิ่นก็เซาไปเนาะ ก็ถ้าดำเอาหั่นล่ะค่ะพี่น้องคะคันดำลักษณะว่าเฮาดำนี่มันได้หลายก่อนหว่านเด้ค่ะ ได้หลายก่อนหว่าน แล้วก็เฮามันบ่มีหญ้าพร้อมพี่น้อง บ่มีหญ้าเลยน้อยมาก อันบ่อนยาบๆอยู่หั้นบ่แม่นหยังเด้ค่ะปลา มาแต่ไสพี่น้องว่า เนาะค่ะมาแต่ไสปลา มีฮอดปลาลูกคอกพี่น้อง อันอยู่หน้าบ่มีสาบ่มีหยังติดถนนหน้าโคกค่ะ ฝนตกแล้วปลามันสิขึ้นมานำน้ำขึ้นมาจากสาเพิ่นนั่นงานไต่เนาะค่ะ ประมาณนั้นล่ะแอดว่า เอาไปเบิ่งแนวทางบัดนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อน เว้าโดนหน้ารำคาญเนาะพี่น้อง ค่ะ มันทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเอาแปดนาทีคือเก่าเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมื้อคืนนี้ลาวพัฒนาของเฮาของเลขติดบนล่างนั่นค่ะมองหันสำคัญเพราะว่าสาวหนึ่งแล้วล่ะที่แอดจับคู่บ่เข้าแต่เลขเด่นเฮาก็เดินหลายสูตรอยู่เนาะค่ะ หลังจากลงสามน้อยแล้วแอดสิเอารัฐบาลไทยลงแล้วก็สิลงเด่นลาวต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ แอดอัดคลิปไปสามเทียพี่น้องบ่แล้วโทรศัพท์ดับเนาะค่ะ ให้ไปล้างข้อมูลเนาะค่ะล้างแล้วก็ดับคือเก่าอ่ะล้างนี่ เทื่อนี้สิแล้วบ่สี่นาทีกว่าเนาะค่ะ สำหรับมื้อวานนี้เลขติดบนล่างวางไว้ที่ศูนย์หกสอง เขายังแน่รอบแรกเขาที่หกกับศูนย์นะคะ รอบปกติสี่ศูนย์สองหกแปดมาครบเลยศูนย์หกสอง ศูนย์สอง บ่มีแต่แปดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าแอดกำลังสิพัฒนาสูตรไปว่าเป็นเลขวินอยู่ค่ะ เป็นเลขวินแต่สูตรนี้แอดจะเอาอ่ารอบปกติทำเนาะค่ะรอบปกติเฮ็ด ผลของรอบปกติไหมค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ด แล้วก็ไปเอาสูตร อ่าของ วี ไอ พี ล่างแล้วก็ไปเอาสูตรพิเศษบน มาประกอบแอดเป็นคนบ่คือหมู่นะคะ เอฟ ซี บางท่านก็ว่าแอดขอสูตรนี้แน่เนาะค่ะ อ่าสูตรแอดเอาลงให้เบิ่งนำคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ มันหลายขั้นตอนอยู่อ่าบวกบ่คือหมู่นะคะแอดเอาผสมผสานกัน แต่หลักๆคือเอารอบปกติทั้งบนและล่างนะคะเอารอบปกติใส่ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่า วี ไอ พี กับพิเศษพิเศษเนี่ยจะเอาเป็น เป็นบนสามตัวบน วี ไอ พี จะเอาสองตัวล่างสันตัวเนาะค่ะ ก็เลยจะได้ออกมาแค่ถ้าวันนี้ไม่ได้ศูนย์หกสองก็จะได้ห้าหนึ่งเจ็ด ไปเบิ้งค่ะเมื่อวานเลขเด่นเท่าเดินอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ศูนย์หกสองมาอยู่หกเทียสามรอบพี่น้อง นะคะของเฮาว่างหกกับเก่าเก่าบ่มีหกมาสามเทียของเฮามาตัดได้ที่ตัวตัดหกแปดเนาะค่ะ เดินสามรอบเมื่อวานนี่พี่น้องนะคะ ให้พี่น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ส่วนของน้องตาเมื่อวานนี้นะคะ ของน้องตาเมื่อวานนี้ได้ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม กอดกันออก ศูนย์สาม สามศูนย์ มาน้อยแหลก ศูนย์สอง ไปปกตินะคะ อ่าถ้าออกตรงนี้เราจะถือว่าเข้า เพราะว่าเราวางไว้แค่หางเดียวนะคะ เราวางไว้แค่หางเดียว ตัดเอาเลยพี่น้องจวด ไปดูวันนี้ค่ะ มื้อนี้น้องตาว่างอยู่ที่เจ็ดกับแปดเนาะค่ะ เจ็ดกับแปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดสอง แปดสาม แปดหก สามตัวหางเดียวคือแปดเจ็ดสี่ ตัดเลนได้ที่ สี่แปดแปดสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หรือว่าแปดเจ็ดจังสี่แม่ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าออกอยู่ในนี้เขาจะถือว่าเข่าเพราะว่าเขาว่างหางเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ไปดูวันนี้เลขติดระวางที่ตัวไหน เมื่อนี้เลขติดก็ได้ศูนย์หกสองอีกนะคะ ศูนย์หกสอง สิมาสามรอบคือเมื่อวานบ่นะคะ วิ่งรูดวันนี้เราจับที่ศูนย์กับเก้า ศูนย์ศูนย์บ่ออกบนแล้วเด้อพี่น้อง อ่าก็มีวิ่นกันออกก็มีอยู่เรื่อยอยู่เด้อค่ะ เล่าพัฒนาของเฮาเมื่อคืนกับวิ่นกันระหว่างของติดบนล่างแอดกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ ประกบคู่กันได้ที่สามศูนย์ศูนย์สามเมื่อคืนนี้ มื้อนี้แอดว่างศูนย์กับเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด เก้าแปด เก้าเจ็ด สามตัวหางเดียวก็คือ หกศูนย์เก้านะคะ หกศูนย์เก้าสิมาให้เห็นบ่มื้อนี้นะคะพี่น้องคะ ตัดเลนได้ที่หกเก้านำเด้อค่ะ เพราะว่าของเฮาว่างติดอยู่ตัวนี้หลายมือแล้วนะคะ ที่หกเก้าศูนย์เก้านี่หกเก้าเก้าหกนี่เนาะค่ะ มื้อนี้ก็พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะนะคะ สามนอยวันนี้นะคะ ตาสะเม็นแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้องข้างซ้ายเต้นยุบๆอยู่นี่ เป็นอีหยังเนาะธรรมดาแอดก็บ่ค่อยถือแนวหมู่นี้แล้วบ่ถือมาเป็นหลายปีแล้วเนาะค่ะ แต่บางเที่ยก็แม่นๆเด้ ใส่หัวอ่าขวาร้ายซ้ายดีนี่เป๊ะแล้วเด้พี่น้องว่าบ่ บางเทื่อก็ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นค่ะ บางเทื่อนี่โอ้ยซ้ำจับว่างเนาะบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปเอาค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ